ดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะครับผมวันนี้ก็ สวนมนชัยนะครับผม มาดูนะครับผมว่า มีโครงการอะไรนะครับผมข้างๆ
หลังจากวันที่พอเทปูน
สวนแอดชัย
ผมก็จะมาเอาท่อมาวาง
นะครับผมเบิ่งกำลัง
ไปวัดต้องเอาทีมช่างไปวัด บ้านนู้นก่อน
เพราะที่วาง
จมกำลังลายอยู่นะครับ
ท่อวางตอหม้อฐานตรงนั้นเนาะ
ใช่ถ้าวางตัวมองเพื่อจะต่อบ้านให้มันสูงขึ้นอีกหน่อยเพราะว่าแกจะเก็บนู่นเก็บนี่ใต้บ้านได้
อ๋อคือจะยก ทางนู้น
ใช่ยกบ้านหลังนั้นมา
บ้านที่ทุ่งนา
ใช่
มาไว้ตรงนี้
ใช่เอาไว้ตรงนี้เลย
แล้วก็ทำให้มันสูงขึ้นกว่าอีก
ใช่ก็เพิ่มขึ้นอีก50เซนก็ตัวเก่ามันก็50แล้วก็ต่อตัวนี้ขึ้นมาอีก50ก็เป็นเมตรหนึ่ง
ค่ะ อ๋อก็คือพี่รอมี plan จะยก
จมหยังก็เดี๋ยวนี้
เพราะว่าแกอยากให้เวลานั้นมองเอ้า
ห่วย
มาไงอ่ะ
ตั้งแต่มานี่
ไอ้ที่เจ้าจุดธูปมาติ ดำ
ตั้งแต่มานี่ฟังเบิ่งนี่ท่านละเศร้าเว้าอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะ
เอ้า
เขาเรียกว่า
บอกมาถึง
ไม่รู้หนุ่มไม่รู้หนุ่มที่ไหนมา
ตัวขับรถมาต่างหากบ่
ก็
แอบ
คอยลอย
ประมาณ
คอยมา
ไม่รู้หนุ่ม
นี้นะครับ
ประมาณนี่
ที่ไหนมาแอบจ้องมองนี่
ตัวนี้ก็คือ
2 ชั่วโมงแล้วคอย
เอาขึ้นอีก 50เซนเป็น
โอ้โ
มานี่นะ
เมตรนึงเนาะ
หดู
มาฟังจะเว้าท่านละเศร้าเว้าอยู่
ใช่เพราะว่าพี่รอมอ่ะแกเป็นคนที่กลัวสัตว์เลื้อยคลาน
เออ เออ
เพราะตรงนี้มันเป็นทุ่งนา
โอ้บ่อยากเสื้อบัน
ค่ะ
มันก็จะมีงูมีอะไรเงี้ย
ไดได้เนี่ย
เออเออ
แกก็เลยกลัว
ปกติเราไปย่านอย่างนะเออ
เต้ ไม่บ้านมันนั้นน่ะร้องกรี๊ดเลย
บ่
อืม
มาสร้างกัน
ร้องกรี๊ดแต่ผมตกใจเจองู
ครับ
มาสร้างพากันยืนตากแดดเนาะโอ้ย
ตรงนี้มันเป็นทุ่งนามันก็ต้องมีงูกินปลาอะไรเงี้ยอยู่แล้วธรรมชาติของเขา
เออ
ครับ
ทีนี้พอไอ้เทปูนแล้วไปเอาเสามาก็คือมันโอเคเรียบร้อยเนาะมันแห้งมันอะไรต่างๆเนาะ
ใช่พอแห้งเสร็จแล้วก็จะเทตอหม้อไว้เลย12ต้นแล้วก็ค่อยพอตอหม้ออยู่ตัวก็ยกบ้านมาตั้งแล้วก็เชื่อมบนล็อกบนแผ่นเพจที่เราทำไว้เลยก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น
อ๋อ เหมือนบ้านเสือใช่ไหม
ใช่แบบนั้นเลย
อืมแต่ว่าต้องทำใต้ให้มันสูงหน่อยถ้าเรากันเนาะ
แบบนั้น ใช่ การงูแล้วเวลามองอะไรแกยังไงเพราะแกกลัว
เออ เออเออ
แต่แรกผมก็ว่าไม่ต้องเทเราตั้งบ้านมาปุ๊บก็ นั่นได้แล้วแกบอกโอ้ยอยากให้มันสูงขึ้นเวลาแกก้มมองอย่างเงี้ยมันได้ไงแล้ว
เห็นเห็นเห็นเนาะเออเออ
แล้วก็เก็บข้าวเก็บของอะไรเงี้ยเก็บจอบ
จ้ะ เออ
ก็เลยนั่น
พื้นที่ความกว้างคูณยาวนี่เท่าไหร่นะท่าน
กว้าง4ยาว6เอ้ยกว้าง
ใน ส่วนของ
6ยาว12
อืม
ในพื้นที่ของไอ้ที่เทปูน
ใช่พื้นที่เทปูนแต่ว่าที่ตรงนี้คือ1งาน
โอ้หนึ่งงาน
อ๋อที่หนึ่งงาน
ปูนมาจากโมงนี่
บ่ายโมงนู่นนะ บ่ายโมง7 คิว
สุดยอด
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็ช่างเพราะว่าช่างต้องมันจะมาช้าตอนที่เราต้องปรับดินตรงนี้แล้วก็ปูไวเมด
ค่ะ อ่ะนี่นะคะทีมช่างกำลังปรับดิน
ในส่วนไอ้
ระหว่างนี้เราก็
นี่
ช่างเตรียมดินหรือว่าเท
ไปหาแจนอนเวนนะครับผม
นี่นะปรับดินเนาะ
พื้นอะไรต่างๆนี่เพื่อนมีการเตรียมให้แล้วเนาะ
นี่นะครับผมทีมช่างก็
ใช่
อ่ะเจ้าของมาแล้วเจ้าของมาแล้ว
กำลังลุยนะครับผมแล้วก็
วางรายละเอียดไว้ทั้งหมด
เอออ่ะเดี๋ยวถามเจ้าของปลูกต้นไม้
รอเป็นลูกมือนะครับรอช่วยนะครับผม ตอน
ใช่
จนโตแล้วเจ้าของมาแล้ว
เอามาสมทบเลยเรามาดู
เทปูน
นี่นะคะ
นะครับ
ก็คือลุงบอกว่าให้มาประสานมาให้ที่ว่ามาช่วยดูเผื่อแล้วได้ทำจุดนั้นจุดนี้ได้ช่วยยกช่วยจับอะไรเงี้ย
อ่ะเอาไปลอมยืนตรงนี้สวย ลุงพันธุ์
ครับผม
ครับงานจะได้ไว
นี่เจ้าของมาแล้วเนี่ย
นะครับ
อ่ะ
อ๋อ ต้องขอบคุณทางพี่ชัยนะครับที่
นี่ อ่ะตรงนี้อ่ะถามพี่
รายละเอียดต่างๆ
อันนี้ก็คือทำตาม
รอมเลย
แต่ว่า
ผู้อยู่
ช่างเนาะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่
แดดพี่น้องโอ้ยยอดแดด
ถามพี่รอมเลยนะวันนี้
ทราบข้อมูลต่างๆ ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้
ไม่ตรงนี้มัน
ตอนแรกลุง
ด้วยนะครับ
สวย
ก็แนะนำอยู่นะ
หันไปทางนี้มัน
ครับผม
ลุงก็แนะนำมาอยู่
สวยหันไปทางนู้นไม่สวย
ทำไมไม่
ก็เลยบอกว่า
ไม่เขา
ทำเป็น
เอาแค่ตัวบ้านก่อน
จะคุยกับพี่
ตึกเป็นคอนโดขึ้นเลย
นี่เจ้าของช่อง
ใช่
หัน
คอนโด
ใหญ่
มาทางนี้เพราะว่าแสงอยู่ตรงนี้
เอาจาก10 สั้นนี่
อ่ะแสงอยู่ตรงนี้บ่
ครับผมแสงอยู่ตรงนี้
เออ
อื เราอยากได้แสง
อยู่ทุกหม่องตอนนี้
อ๋อแสนอ่ะ
โอ้ตอบได้เท่าที่ตอบได้นะคะ
พี่รอมาโทรศัพท์ให้แอดชัย
ครับผม
มี
ถือให้
เมื่อกี้ทราบข่าวว่า
ฝีปากไว้หน่อยไม่ต้องอ้างไม่ต้องดีใจขนาดนั้น
เออ
ย่านสัตว์เลื้อยคลานบ่
ญาติใช่
บ่
ใช่
อืม
เอา
กลัวมันทำไม
กลัวมาก
โอ้
ทุกอย่าง
เอา
จิ้งจกตุ๊กแกงูนี่กลัวหมดเลยบ้านเลยคิดว่าจะก่อทึบเลยคันนี้
โอ้ย
อืม
ตอนแรกคิดว่าจะทำให้มันโล่งๆทำไมทำมาไม่เอาแล้วก่อทึบหมดแล้วก็
อ๋อ
ทำเป็นไปอันหน้าต่างมาให้มัน อะไรนะกว้างๆหน่อยเนาะ
ใช่ตอนแรกพี่ลอมตั้งไว้ว่าครัวจะทำเป็นแบบบรรยากาศเอาไปเอามาด้วยความกลัวก็เลยทึบเลย
อืม
เพราะว่าเจองูไอ้ชัยวันนั้นแล้วก็
คือจะก่อทั้งหมด
ครับผม
คลิปนั้นนะ FC ยังดูงูอยู่เลยมีพิษมีอะไรคือตัวมันน้อยๆมันเข้าได้ตลอดอะเนาะ
แต่เราตั้งแต่เกิดมานี่ยังไม่เคยเจองูเลยเหรอไม่เจอบ่อยอยู่นะ
แน่
เจอแต่อนาคอนด้า
โอ้อนาคอนดา
โอ้โหไม่ได้พูด
โอ้
โอ้ยก็
ไป
ย
งูนั้นเขาไม่กลัวหรอก
นาน
เขาวิ่งใส่
มันไม่ค่อยมีงูนั่นเราไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยวคืองูไม่เคยเพ่นพ่านมาให้เห็นเลย
บ่อยากเชื่อนะปกติเจ้าบ่
อืม
อืม
ย่านอย่างจักอย่างนะ
อืม
แต่ย่านงูจริง
เจ้าลุยลูกเดียว
อืม
กลัวทำไม
เลยเจ้า
สัตว์เลื้อยคลานกลัวจิ้งจกก็กลัว
อย่าว่าเด้อ
บ่
จิ้งจกตกมาพากันกรีดกรีดกรีดอยู่สวนผมมันนะโอ
ใช่ใช่ยิ่งเจ้อกับไอ้มนด้วยสองคนเนี่ยไม่ได้
ย
โอ้
เลย
เอาสอง
ยวันนั้น
เออ
คนนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วลอง
หนูเลยเจอจิ้งจกก้อนอิฐแตกเลย
ตัวเล็กๆตัวเล็กนิดเดียวเองยังจะไปกลัวมันเนาะ
ฮะ
หลุดมือ
อะไรนะ
โอ้ไม่ได้แล้วตุ๊กกง
จำได้อยู่พี่
ทำไมนะ
ตุ๊กแกตัวใหญ่อยู่ในบ้าน
ละวันกลัวจริงๆ
ทำไมเหรอ
ข่อย
ที่เรายกก้อนอิฐอยู่ที่กกอกเลยจิ้งจกอะ
จิ้งจก
แตกเลย
เหรอ
ก้อนอิฐอะ
เออนั่นแหละ
หลุดมือ
อันนี้
ก็
กลัว
นี่ plan ก็คือยกจากนู่นมา
เพราะความกลัว
ใช่ก็ยกหลังเดิมนั่นแหละมาที่นี่
ค่ะ ค่ะเสริมสูงนิดนึง
มันไม่ใช่เสริมสูงนะมันเป็นอะไรนะแอชชัยแต่มันคงสูงนั่นแหละ
ทำต่อหม้อ
ใช่เพราะว่ามันจะเป็นนี่
ทำต่อหม้อรองรับแล้วตัวบ้านมันจะสูงขึ้นด้วยสูงขึ้นอีก
วงปูนแหละ เออ เพราะ
50
อืมอืม
ว่า
เซน 40-50 เซน
ดีว่าตอนนั้นเห็นคลิปแอชชัยตอนไปอยู่พิโลกคือลมแรงมากถึงกับพัด ห้างละห้างบ้านตรงนั้นน่ะไอ้กระท่อมเนี่ยไป
ไอ้นั่นขนาดเชือก ยังขาด
คลองไส้ไก่อะ ก็เลยแบบโอ้โหลมมาตลอดเลยคราวนี้ก็เลย จะไปทำเหมือนของแอดเสือกับของพี่เหน่งอะของแอดชัยเนี่ยเอานั่นมาแล้วแอดชัยคือแอดชัยเป็นคนดูให้อะแหละ
อืม
ว่าจะต้องยิงแผ่นเพจอะไรประมาณนั้นให้มันแน่น
ใช่ใส่แผ่นเพจวางแล้วก็หล่อปูนใส่
นั่นแหละกลัวยกไปทั้งบ้าน
บ้านมาตั้งบนแผ่นเพจแล้วก็ล็อกให้มันรับที่ตอหม้อ
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
จะได้มีน้ำหนักมากขึ้น
คิดว่ามี plan ตอนไหนเดือนไหนที่วางไว้อ่ะ
อ๋อก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆถ้าวันนี้เขาอะไรนะเขาปรับเขาเทปูนตอนบ่าย
มั่นใจเลยมีวิศวะ
อืม
แล้วทิ้งไว้อีกสักกี่วันนะ
3 วัน
3 วันเนี่ยต้องแอชชัยนะถามแอชชัยได้เลยพี่อะเป็นคนที่รอแอชชัย
เพราะรอให้ปูน มันเซ็ตตัว
ค่ะ
รอเซ็ตตัวแล้วค่อยยกมาเลย
ค่ะ
อ๋อ
ยกมาเลยไม่ได้ครับเพราะว่ายกต้องยกมาที่นี่ยกมาเลยไม่ได้
มันต้อง อ๋อเออ
ยกมาเลยหรือยกไปเลยก็ไม่ได้ยกไปเลยก็ทุ่งนา
ครับ
เออ
ถ้ายกมาเลยก็สระน้ำ
เออ
ถ้ายกไปเลยนี่ไกลเลยนะ
ก็คงประมาณนี้นะครับผมก็
ใช่ต้องเอามาไว้ตรงนี้พอดี
หลายกิโลเลยนะหลายร้อยโลเลยนะถ้ายกไปเลย
ข้อมูล
เออ
อ่ะ
ได้คุย
นี่
โดนค่า
แต่ละ
ค่ะก็
รถอีก
คนเนาะแต่ละคน
จะเทพื้นปูนวัน
เรา
เนาะโอ้โ
นี้เนาะ
ก็มายืนตากแดดกัน
ห
ก็
นะครับผมเนาะ
เนี่ย FC
นี่ค่ะ
YouTube เรานะคะแต่ละคนนะ
ทีม
รอ
เขาลงสำนวน
ช่าง
บ่ายโมงนะครับผมเราก็จะไปหาที่นอนเวรรอนะ
ปรับดิน
บ่ายโมง
ครับผมเนาะ
เดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวหาเดี๋ยวไปซื้ออะไรมากินรวมกัน
ว่าจะเท ปูนนะคะ เดี๋ยวรถปูนมาบ่ายนะคะทุกคน
นั่นแหละไปสั่งทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องตามตรงนี้ มะละกอตรงนี้ยังไม่มีลูกไง
ไงล่ะบ่ปลาอยู่ในนี่วะ
ว้ายบ่ได้เด้อเฮ้ยบ่ได้ครับปล่อยปลาบึกไปอยู่เฮ้ยปลาบึกปลาบึกปลาบึก
อุ้ยของแซ่บเลยเอามาผัดเผ็ดนี่
บ่ได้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 ปลาบึก
ต้มยำเนาะ มาสั่งกับผัดเผ็ดเนาะโอ้อร่อยเลยนะพี่ชัย
ปลาบึกต้องหกโตบ่ได้เลยกับปลากดเหลืองใหญ่บ่ได้เลย
โอ้ยนั่นแหละแห้งแซ่บต้มส้ม
บ่ได้บ่ได้
ต้มส้มมาสั่งกับแกงใส่หน่อไม้ส้มนี่สุดยอดเลยได้ปรากฏนี่
มีปลาบึกปลาบึกปลากดเหลืองใหญ่แล้วก็ปลาบึกใหญ่นะแล้วก็ปลาหมอเทพ
นั่นแหละ เอา
นะครับ
มาต้มส้มนี่แซ่บเลยนะ
โอ้บ่ได้ครับมันขึ้นให้เห็นอยู่ครับบึมบัมบึมบัมอยู่เวลามันขึ้นนะครับ
เดี๋ยวขอสิเอาด่างมาลาก
โอ้
เอาแยงมาลาก
ลุงเสือก็เอิญนุ่งไปดำหน้านอ
โอ้ยสิมาดำอย่างงามนี่
มันสิมาจอบแต่ป่าอยู่นี่นอ
กล้าทะละยาวอยู่ ทะละหอดขวบเดือนอยู่
ฮะ กล้านะ
โอ้ยนั่นก็ตกวังใดนี่เนาะ
แต่นี่เขาหวานเอานะเนี่ย เขาหวาน
ว่าน่ะหยาเพิ่นบ่เฮ็ดหน้าวานได้เทื่อดอกอีพ่อแม่
แต่หญ้ามันเยอะก็ต้องคอยมาถางมาเก็บหญ้าออกอยู่เรื่อย ต้องมาเก็บหญ้าออก
มันหยาผลึกผลือโพด
นะ
มันสบายอยู่แต่มันผลผลิตมันบ่ตอบโจทย์
ไป ดูบรรยากาศ นะครับตอนนี้ก็ให้ทีมช่างทำงาน
เราก็มายืนฝอยขี้แข้ว
เนี่ยพื้นที่เดินพี่ลองเห็นไหมฮะมันจะมีพื้นที่เดินด้านข้างแกเอาไว้ปลูกต้นไม้ได้
นี่นะครับบริเวณเนาะก็เป็น
ปลูกต้นไม้ด้านข้างอย่างเงี้ยนะครับนี่เป็นตัวบ้าน
พื้นที่นะครับผมบ้านของพี่ล้อมนะครับผม
ฝั่งนู้นก็จะมีทางเดินเช่นกันนะครับมีทางเดินที่ช่างเขา จับระดับให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราแจ้งช่างเขาเลยแล้วเขา
ห่วงมาหยังบัดนี้
ต้นมะม่วงนี่ถ้ามันเกะกะก็ขุดไปไว้ที่สวนผมก็ได้นะช่างนะ
เฮ้ยเพิ่นเอารถไถเหยียบดิมเลย
โอ้ยเอาขุดไปปลูกซะ
นี่มันแม่นของเฮาเป็นหยังดอก
ไว้นั่นน่ะ มองหาไว้นะ มองหูนอน
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ ลมนะครับแดดอยู่แต่ก็ลมนะครับแต่ก็ร้อนนะครับผม
มีอยู่สอง
ปะปนกันไปนะครับผม
คนหนึ่งยังไม่ได้
โอเคครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับ